รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พูดถึงจังหวัดชลบุรีครับเวลาแวะเวียนมาที่นี่หลายๆคนก็จะนึกถึงทะเลกับท้องทะเลสีครามสวยอย่างธรรมชาติครับน้อยคนครับที่จะรู้ว่าชลบุรีก็มีอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวเด็ดไม่แพ้ที่อื่นนั่นคือเขตป่าสงวนแห่งชาติที่เป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าหายากหรือว่าพันธุ์พืชนานาชนิดวันนี้นะครับผมเอิร์ธสันอิทธิสุขนันท์และทีเด็ดเมืองไทยครับจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับหนึ่งในทีเด็ดของเมืองไทยที่จังหวัดชลบุรีที่นี่เป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามครับเป็นแหล่งสูดอากาศบริสุทธิ์มีกิจกรรมที่น่าสนใจและก็รวมถึงเราจะได้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจกันนะครับของหลายฝ่ายที่อยากจะทำให้พื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์แต่ว่าอยู่ตรงไหนของจังหวัดชลบุรีรอติดตามได้ในช่วงของทีเด็ดเมืองไทยช่วงแรกของรายการนะครับเราไปทำความรู้จักกับอาชีพครับเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมคุณเอฟธนนพรอพร้อมอยู่แล้วกับทีเด็ดอาชีพครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยกรมพัฒนาที่ดิน พลิกฟื้นพื้นดินไทย
อื้อหือ นึกว่าจะแน่โธ่เอ้าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับโอ้พบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยในช่วงทีเด็ดอาชีพนั่นเองครับกับช่วงเวลาที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปเติมเต็มไอเดียดีๆนะฮะที่ใช้ในการประกอบอาชีพเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับและวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับคนไทยมีไอเดียครับซึ่งก็ทำนี่ครับคุณผู้ชมหมวกที่ผมใส่อยู่นี่ฮะหมวกคาวบอยครับคุณผู้ชมอาจจะต้องใส่ว่าแล้วมันแปลกตรงไหนแปลกครับคุณผู้ชมครับแปลกตรงที่วัสดุในการมาทำหมวกคาวบอยใบนี้นะฮะใส่แล้วเนี่ยเบาสบายและวัสดุเป็นอะไรผมยังสงสัยอยู่เลยว่าแต่ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวเรารู้คำตอบกันอย่างแน่นอนไปหาเจ้าของอาชีพกันเลยครับ พี่พยุงครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้โหคุณผู้ชมครับและนี่นะครับคือพี่พยุงฮะคนไทยมีไอเดียในวันนี้เจ้าของอาชีพนะฮะไอเดียในการทำหมวกยางพาราเป็นหมวกคาวบอยนะพี่
ค่ะ
คือจุดเริ่มต้นเนี่ยในการทำหมวกยางพาราพี่พยุงมีไอเดียนี้มาได้ยังไงฮะ
คือชอบดูหนังฝรั่งชอบดูหนังแนวคาวบอย
อ๋อครับผม
พี่ก็อยากแบบว่าอยากใส่หมวกเท่ๆบ้างเงี้ยอุ้ยถ้าเป็นเป็นของเราเองเราจะได้ใส่สีนั้นสีนี้แบบนั้นแบบนี้
อ๋อ อ๋อแล้วแต่เราชอบเลยว่างั้นเถอะ
จ้ะแล้วก็ได้ตังค์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผมแล้วทำไมถึงได้เอายางพารามาทำเป็นหมวกได้คือทำไมถึงได้คิดถึงยางพาราทำไมถึงไม่เป็นอย่างอื่นฮะ
ก็พี่ก็เห็นว่าเขาเอามามุงไปเขาไปซื้อมามุงเล้าไก่
ครับผมอ๋อยางพาราเนี่ยนะ
อะไรมันค่ะ
ครับผม
มามุงเล้าไก่มาทำกระต๊อบกระหน่ำอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เลยว่า
อ๋อ
อืมมันก็มาทำหมวกคาวบอยมันก็สีสันนุ่งสวยดีก็ลองทำดูเผื่อบางทีมันจะเป็นเผื่อมันจะได้ตังค์เงี้ยพี่
อ่า
พี่ก็พยายามฝึกพยายามหัดสองปีนะพี่ถึงกล้าออกทำขายอะค่ะ
อ๋อครับผม อ๋อถึงได้ถึงได้ลงตัวเป็นหมวกแบบนี้
ค่ะ
นะครับผม สวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีครับผมโอ้กำลังนั่งทำหมวกกันอยู่เลยอันนี้เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มที่มารวมตัวกันทำหมวกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วกลุ่มนี้รวมตัวกันยังไงฮะ
คือตอนแรกพี่ก็คิดทำก่อนแล้วพี่ก็หาสมัครพรรคพวกแบบว่า
อ๋อ
ให้มาช่วยกันทำเนี่ยเออทำแล้วมันไปขายเงี้ยมันอาจมันจะได้เป็นรายได้เสริมนิดๆหน่อยๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวพอเราหาตลาดเก่งหรืออะไรมันก็อาจจะได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพี่ก็ชวนเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อ๋อ อ่าฮะ คือชวน คือชวนเพื่อนๆในชุมชนมารวมตัวกันมาหารายได้เสริมโอ้โหสุดยอดมากๆเลยเยี่ยมยอดเลยฮะอ่ะมาถึงขั้นตอนการทำหมวกครับวิธีการทำนี่ต้องเริ่มต้นยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่ก็จะเอาตัวครอบมาประกอบกันแล้วพี่ก็ถักถักด้วยเชือกเชือกนำตัวเนี้ยฝาหมวกเนี่ยค่ะมาประกอบกับตัวนี้แล้วเราก็ถักถักค่ะ
ครับผมช่วยเชือก ครับ ครับ เหมือนเดิมใช้วิธีการถักเหมือนเดิม
ค่ะถักเหมือนเดิมค่ะถักนี้เราถือว่าเราเรียกถักจูงนางค่ะ
ครับผมอ๋อ
เราจะถักจูงนางไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเราก็เอามาประกอบกับแผ่นแผ่นอันนี้ค่ะ
ครับ ครับที่เป็นปีกหมวกอ่า
ค่ะแผ่นปีกหมวกประกอบ
ครับผมโดยโดยปีกหมวกนี้ต้องมีลวด
ค่ะ
เป็นโครงก่อนใช่ไหม
ค่ะเราเราจะขึ้นเราจะขึ้นข้างในก่อนหรือขึ้นข้างนอกก็ได้ค่ะพอมันเป็นแล้วมันก็จะเป็นลักษณะนี้
อ๋อโอเคแล้วแค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกมาเป็นหมวกแบบนี้เลยถูกไหมฮะแล้วผลตอบรับจากคนที่เขาเห็นเขาซื้อไปเขาว่าไงบ้าง
ค่ะ มันมันก็ดีนะคะมันก็ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่มันเป็นรายได้มันก็ถามว่ารวยไหมมันยังไม่รวยค่ะแต่มันเป็นรายได้เสริม
ครับ อ่าฮะ อยากให้พี่พยุงเนี่ยฝากข้อคิดดีๆในการประกอบอาชีพรวมไปถึงคติประจำใจที่ใช้ประกอบอาชีพให้กับคุณผู้ชมครับ
คือคติประจำใจพี่ก็คือขยัน
ครับ
ขยันเท่านั้นค่ะถึงจะชนะค่ะ
แค่นี้เอง
ค่ะ
สั้นๆง่ายๆแต่จริงๆแล้วทำยากนะคุณผู้ชมขยันเนี่ยดีที่สุดเลยไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามแต่ถ้าหากเราขยันก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกับพี่พยุงตอนนี้หมวกก็โอ้โหมีมากมายหลายแบบเลยนะฮะเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่มาแนะนำนะครับให้ผมเนี่ยได้รู้จักกับไอเดียดีๆจากแผ่นยางพาราที่เป็นผมเนี่ยผมคงทิ้งอ่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
คือคิดว่าคงทำประโยชน์อะไรไม่ได้แล้วแต่พี่พยุงเนี่ยสามารถนำมาทำประโยชน์เป็นหมวกดีๆแบบนี้ขอบคุณมากเลยครับพี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะหมดเวลาของผมในช่วงทีเด็ดอาชีพกับคนไทยมีไอเดียแล้วครับแต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมจะไปพบเจอกับพี่เอิร์ธนะครับในช่วงทีเด็ดเมืองไทยไปติดตามเรื่องราวดีๆของชาวสหกรณ์กันก่อนเลยครับพี่พยุงฮะผมเห็นตรงนั้นอินเดียแดงเต็มเลยไปเดี๋ยวเราไปจับอินเดียแดงกันดีกว่าปะ
ค่ะ
ขอบคุณ F นะครับกับอาชีพเด็ดๆที่นำมาฝากกันกับทีเด็ดอาชีพครับมาถึงช่วงของทีเด็ดเมืองไทยกันบ้างครับเวลาแวะเวียนมาที่จังหวัดชลบุรีหลายคนจะนึกถึงแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลครับไม่ว่าจะเป็นหาดทรายน้ำทะเล หลายๆคนลืมไปครับว่าจริงๆแล้วที่นี่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ของพันธุ์ป่าครับมีเทือกเขามีพันไม้มีสัตว์ป่าหายากที่นี่ก็เรียกว่าเด็ดไม่แพ้ที่อื่นด้วยเช่นเดียวกันครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับวนอุทยานน้ำตกเขาเจ้าบ่อทองครับซึ่งตั้งอยู่ในเขตอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีที่นี่เป็นหนึ่งในทีเด็ดของเมืองไทยเพราะว่าเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของคนไทยหลากหลายฝ่ายรายละเอียดเรามาคุยกับคุณสุรศักดิ์สุรกิจบวรครับนายกเทศมนตรีตำบลท่าทองอำเภอบ่อทองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่นี่ได้รับการจัดตั้งเป็นวนอุทยานนานหรือยังเอ่ย
ตั้งแต่วันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบครับ
ครับผมทำไมถึงได้รับการจัดตั้งครับเห็นบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยเป็นโครงการอยากจะร่วมมือร่วมใจหลายๆคนเพื่อทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ขึ้นในพื้นที่
จริงๆเลยเนี่ย พื้นที่เขตนวอุทยานเขาเจ้าบ่อทองแห่งนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ย มันเป็นเขตป่าคลองตะเคียนซึ่งถูกราษฎรเนี่ย เผาถางบุกรุกทำลายนะครับก็ต้นไม้ใหญ่ก็ไม่มีเหลือจากเดิมเดิมทีที่แต่ก่อนเนี่ยเนี่ยฝนตกตามฤดูกาล
ครับ
พอเขา ตรงเนี้ยซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารเนี่ย ถูกตัดต้นไม้ไปแล้วเนี่ยทำให้ฝนเนี่ยตกไม่ตามฤดูกาล
ครับ
เลยเป็นเหตุให้พวกเราเนี่ยต้องอาสาช่วยกันนะครับช่วยกัน กำหนดจัดตั้งให้เป็นนวอุทยานขึ้นมาแล้วเราก็รณรงค์ช่วยกันปลูกต้นไม้นะครับ
นอกจากในแง่ของความอุดมสมบูรณ์แล้วนะครับในแง่ของการศึกษาประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้กับการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ทางด้านธรณีวิทยาก็สามารถศึกษาได้ด้วยเหมือนกัน
ได้ครับเพราะว่าร่องรอยเห็นเขาหลายลูกนะครับมีร่องรอยของหินธรรมชาตินะครับที่ซึ่งซึ่งเป็นน้ำตกนะครับแล้วด้านบนเนี่ยมันจะมีถ้ำถ้ำหนึ่งนะครับที่เป็นถ้ำที่มีมีช่องลอดจะไปดูดูดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ตรงนี้นะครับเป็นร่องรอยทางธรรมชาติเหมือนกันนะครับที่เราสามารถศึกษาดูได้ครับ
ก็คือเรียกว่าไปทัศนศึกษาดูความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้ได้
ได้ครับ
แล้วก็รวมถึงปัจจุบันพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วปกติที่นี่เที่ยวได้ตลอดทั้งปีไหมครับ
ครับได้ครับ ถ้าเป็นช่วงที่จะขึ้นไปข้างบนได้เนี่ยต้องเป็นช่วง เดือนหลังจากเดือนธันวาไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นหน้าแล้งที่จะขึ้นไปข้างบนได้
ครับ
ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ย จะขึ้นไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าฝนมันจะตกมากและที่ชันมากขึ้นไม่ได้
ครับผมนะครับแล้วถ้าสมมุติว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติแวะเวียนมาที่วนอุทยานน้ำตกเขาเจ้าบ่อทองอะไรที่เขาไม่ควรพลาดครับ
ก็เข้ามาศึกษาดูพันไม้ได้นะครับ เพราะว่าเขาเจ้าบ่อทองเรานั้นเนี่ยมี มีหมูป่ามี ไก่ป่ามีสัตว์ป่ามีพันไม้หลากหลายพันไม้ที่เราสามารถจะศึกษาได้นะครับ
ครับผมนะครับเรียกว่ามาสูดอากาศบริสุทธิ์ครับแล้วก็ดูต้นน้ำซึ่งเป็นแหล่งเกิดสำหรับความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่นั้นเห็นบอกว่าจริงๆจากที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งต้นน้ำแล้วก็ไปให้เกษตรกรในพื้นที่ใช้เยอะแยะเลย
ใช่ครับเพราะว่า คลองประมาณทั้งห้าสายที่ไหลมาจากแหล่งน้ำแห่งนี้เพื่อลงไป ใช้ในพืชผลทางการเกษตรครับ
ครับผมและปิดท้ายครับเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีตำบลท่าทองอำเภอบ่อทองครับผมเชิญชวนคุณผู้ชมครับว่าเวลาแวะเวียนมาที่ชลบุรีอย่านึกถึงแต่ทะเลอย่างเดียวนึกถึงแหล่งเด็ดๆอย่างวนอุทยานน้ำตกเขาเจ้าบ่อทองครับ
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านผู้สนใจที่จะมาเที่ยวจังหวัดชลบุรีนะครับ ว่าถ้าท่านมาชลบุรีแล้วเนี่ย ท่าน ไม่ใช่ว่าชลบุรีมีแต่ทะเลนะครับ ขอให้เข้ามาเที่ยวที่อำเภอบ่อทองนะครับซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายทางธรรมชาตินะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยเนี่ย เทศบาลตำบลท่าทองนั้นเนี่ย มี น้ำตกเขาเจ้าบ่อทองนะครับซึ่งเป็นนวอุทยานนะครับแห่งแรกของชลบุรีเนี่ยนะครับ ซึ่งมีความหลากหลายนะครับสำหรับธรรมชาติที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยมีพันไม้มีสัตว์ป่ามากมายเลยนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ พักผ่อนหย่อนใจอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับก็ฝากไว้ว่านะครับถ้าท่านมาเที่ยวที่อำเภอบ่อทองแล้วก็อย่าลืมน้ำตกเขาเจ้าบ่อทองนะครับ
ครับผมนะครับก็จดใส่ไว้ใน memory เลยนะครับว่าถ้าอยากจะเที่ยวแบบให้ครบรสที่จังหวัดชลบุรีนอกจากมากินอาหารทะเลมาเล่นกิจกรรมทางน้ำมาเที่ยวทะเลแล้วนะครับผมในแง่ของธรรมชาติครับป่าเขาและก็น้ำตกก็เด็ดไม่แพ้ที่อื่นด้วยเช่นเดียวกันครับวันนี้ขอบคุณคุณสุรศักดิ์สุรกิจบวรนายกเทศมนตรีตำบลท่าทองอำเภอบ่อทองครับขอบพระคุณครับ ทีเด็ดเมืองไทยไปแล้วเรียบร้อยครับช่วงหน้ากลับไปที่กรุงเทพรอคอยกันอยู่กับคุณเอฟนะครับกับทีเด็ดกทมครับ
โอ้โหย น่าทานมากเลย โอ้โห นั่งตรงนี้เลยดีกว่า เออ เอาหลินเป็นอะไรเนี่ยนั่งหน้าหักเลย
ปวดท้องมากเลย เดี๋ยวนี้เป็นไรไม่รู้อ่านหนังสือไม่รู้เรื่องตาลายไปหมดเลยเนี่ย
โอ้โหกินข้าวเช้าหรือยัง
ยังเลย
นั่นไงว่าแล้วเห็นไหมข้าวเช้าเนี่ยนะเป็นมื้อที่สำคัญมากเพราะจะทำให้เราเนี่ยมีสมองที่ปลอดโปร่งแล้วเราก็จะได้เรียนหนังสือได้อย่างดีอ่ะยกให้เลย
คำค่ะพี่เอฟ
กินให้หมดเลยนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยครับในช่วงทีเด็ดกทมครับช่วงเวลาที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถของน้องๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนั่นเองครับคุณผู้ชมครับเนื่องด้วยวิถีชีวิตของคนเมืองในปัจจุบันนี้ที่ต้องเร่งรีบนะครับบวกกับสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปในปัจจุบันจึงทำให้เด็กไทยนั้นมีปัญหาภาวะโภชนาการนะครับเรียกได้ว่ามีความเสี่ยงสูงครับในการที่จะขาดอาหารนะครับแล้วก็ต้องเร่งรีบต้องรีบมาโรงเรียนจึงทำให้เด็กๆไทยนั้นไม่มีเวลาในการรับประทานอาหารเช้าครับดังนั้นนะครับการบริโภคอาหารอย่างไม่สมดุลเนี่ยจะส่งผลทำให้เด็กๆนั้นมีความเสี่ยงสูง ต่อการด้อยพัฒนาทั้งทางด้านร่างกายและก็สมองอีกด้วยครับ เพราะว่าทุกวันนี้หลายครอบครัวมักจะซื้ออาหารจานด่วน ซึ่งส่วนใหญ่นั้นขาดความสมดุลทางโภชนาการให้เด็กๆบริโภคอยู่เป็นประจำเลยละครับ จนกระทั่งติดเป็นนิสัยทำให้เด็กๆนั้นเกิดปัญหาขาดสารอาหารที่จำเป็น ขณะเดียวกันก็เกิดปัญหาของโรคอ้วน มีเชาวน์ปัญญาต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานอีกด้วยครับ นอกจากส่งผลต่อการพัฒนาทางร่างกายและสติปัญญาของเด็กแล้ว ถ้าหากปล่อยให้ปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นต่อเนื่องโดยไม่รีบแก้ไขแล้วแล้วก็จะส่งผลต่อสุขภาพของเด็กดังกล่าวเมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่อีกด้วยครับ
ชอบโครงการอาหารเช้าครับ เพราะว่าทำให้ช่วยลดค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวครับ แล้วก็ได้ประโยชน์ทางอาหารหลายอย่างครับทำให้สมองแจ่มใสด้วยครับ
ชอบค่ะ เพราะว่ามัน มันอร่อย แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองตังค์ แล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรง
เป็นไงบ้าง อิ่มหรือยัง ป่ะงั้นขึ้นไปเรียนกันดีกว่า อืมถือชามไปด้วย ป่ะเออนี่ เดินไปเลยเดี๋ยวเอาชามมาเก็บก่อนเพราะจากการวิจัยพบว่านักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนั้นมีมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยละครับที่ไม่ได้รับประทานอาหารเช้ามาโรงเรียนจึงได้จัดให้มีโครงการเด็กยิ้มอิ่มท้องขึ้นมาครับเพื่อให้เด็กๆนักเรียนได้กินอิ่มและมีพัฒนาการในการเรียนรู้ที่ดียิ่งขึ้นเด็กๆมาโรงเรียนสายน้อยลงและมีสมาธิในการเรียนเพิ่มมากขึ้นและวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับน้องๆจากโรงเรียนวัดยานนาวาครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครที่ได้นำโครงการเด็กยิ้มอิ่มท้องมามอบให้กับเด็กๆครับเดี๋ยวไปดูกันว่าพฤติกรรมการบริโภคอาหารของเด็กๆจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างไปพบเจอกับพวกเขาด้านในกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาอยู่กับน้องๆจากโรงเรียนวัดยานนาวาเรียบร้อยแล้วนะครับขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
โอ้สวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับอ่ะไหนใครจะคุยกับพี่ครับ
ทิพย์ค่ะ
พี่ทิพย์ที่เหลือกำลังใจใช่ไหม
ค่ะ
กำลังใจเพียบเลยอ่ะพี่ทิพย์ถามก่อนเลยว่าเป็นไงครับชอบโครงการเด็กยิ้มอิ่มท้องไหมครับ
ชอบโครงการเด็กยิ้มอิ่มท้องมากเลยค่ะ เพราะว่าช่วยให้เราประหยัดตังค์ช่วย ให้มันประหยัดค่าใช้จ่ายของคุณพ่อคุณแม่ แล้วสามารถเก็บไปออมไว้ที่บ้านได้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนพี่ถามก่อนว่าตอนเช้าเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ให้เงินมาโรงเรียนเท่าไหร่ฮะ
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทคือปกตินะถ้าเกิดเราจะต้องไปซื้ออาหารเช้าสักยี่สิบบาทก็เสียเงินไปแล้วยี่สิบบาทถูกไหมแต่ว่ายี่สิบบาทนี้ไม่ต้องเสีย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าโรงเรียนมีอาหารเช้าให้ก็เก็บยี่สิบบาทนี้เอาไว้
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเป็นเงินออมด้วยโอ้โหยอดเยี่ยมมากเลย
แล้วก็ทำให้สมองแจ่มใสด้วยครับ
อ๋อ
ได้รับสารอาหารครบถ้วนเลยครับ
อ่ะใช่เลยนี่ถูกต้องเลยนะเวลาพี่ไปทำงานเนี่ยเช้าๆก็ต้องทานอาหารเช้าเหมือนกันไม่งั้นเดี๋ยวสมองไม่แล่นเมนูที่โรงเรียนจัดมาให้นี่มีเมนูอะไรบ้างครับ
ข้าวต้มไก่ค่ะ
อันนี้คือเมนูที่ชอบที่สุดเลยเหรอ
ค่ะ
ทำไมถึงชอบข้าวต้มไก่ครับ
คือเป็นสารอาหารครบถ้วนค่ะ
อืม
แล้วก็ทำให้เราอิ่ม
อืมอ่ะแล้วเราล่ะชอบอะไรครับ
ชอบข้าวต้มไก่เหมือนกันครับ
เหมือนกันอ๋อ
อร่อย
อร่อยนะเช้าเช้ากินข้าวต้มนี่คล่องคอนะ
ใช่ค่ะร้อนๆ
ร้อนๆโอ้โหสุดยอดเลยนอกเหนือจากเมนูข้าวต้มไก่ที่เป็นเมนูเด็ดแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมที่เราชอบ
เป็น เป็นโจ๊กอะค่ะ
โจ๊กเหรอ
ค่ะ
อ๋อทำไมอะทำไมถึงชอบโจ๊ก
เพราะว่าแบบโจ๊กนี่กินคล่องดีค่ะ
อ๋อกินง่าย
ค่ะ
แล้วนอกเหนือจากโจ๊กแล้วครับมีอะไรอีกนะ
นม
อย่างเช่นอ๋อมีนมด้วยเหรอ
นม มีนมค่ะเป็นนมโรงเรียน
อ่าฮะ อ๋อก็คือทั้งหมดนี้คือเราไม่ต้องจ่ายเงินเลยถูกไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
เห็นพวกเขามีรอยยิ้มแบบนี้นะครับได้อิ่มท้องแบบนี้ผมชื่นใจแทนกรุงเทพมหานครจริงๆครับกับโครงการดีๆนะครับเด็กยิ้มอิ่มท้องครับทำให้เด็กไทยนั้นได้เตรียมความพร้อมในการขึ้นไปเรียนหนังสือในตอนเช้านะครับเพราะว่าอาหารมื้อเช้าเนี่ยเป็นอาหารที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณครูคนเก่งของน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนวัดยานนาวากันเลยครับแต่ว่าก่อนอื่นนะคุณผู้ชม จะเที่ยงแล้วหิวแล้วอะโรงอาหารอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนู้นครับ
อยู่นู่นเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปกินข้าวนะเดี๋ยวไปเจอที่โรงอาหารนะ
ครับ
โอ้โหหิวมากเลยท้องร้องแล้วเนี่ย คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับท่านผู้อำนวยการสุภัทราศรีเลขาครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดยานนาวาเรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับท่านผอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแหมผอครับก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยครับว่าวัตถุประสงค์ในการจัดให้มีโครงการเด็กยิ้มอิ่มท้องในโรงเรียนคืออะไรครับ
วัตถุประสงค์ของโครงการนี้เพื่อต้องการที่จะให้ผู้ปกครองเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญของอาหารเช้านะคะประการแรกนะคะส่วนประการที่สำคัญที่สุดก็คืออยากจะให้นักเรียนเนี่ยได้มีอาหารที่ถูกต้องมีประโยชน์มีคุณภาพ
ครับ ครับ ครบห้า หมู่
คุณค่านะคะมีคุณภาพแล้วก็คุณค่าที่เด็กเนี่ยจะได้รับประทานอาหารเป็นอาหารหลัก
ครับ ครับ
พอครับเห็นเด็กๆบอกว่านอกเหนือจากเมนูอาหารอย่างเช่นข้าวต้มหรือว่าข้าวผัดเนี่ยยังมีนมอีกด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะมีนมค่ะ
ทางโรงเรียน ครับผม
นะคะนมเสริม อันนี้ก็จะให้นักเรียนนะคะ ได้ทานตอนเช้าด้วยนะคะทานตอนเช้าด้วยแล้วก็จะมีรอบบ่ายสองนะคะสำหรับเด็กอนุบาลค่ะ
ครับ ครับผม โอ้โฮสอง มื้อเลยนะครับ
ครับผมยอดเยี่ยมมากๆเลย
ค่ะ
ครับแล้วผลตอบรับจากเด็กๆเป็นยังไงบ้างครับ
ผลตอบรับจากนักเรียน
ครับ
นักเรียนสดชื่นนะคะ
ครับ
รีบมาแต่เช้าค่ะเพราะฉะนั้นผลกระทบของการมีอาหารเช้าเนี่ยทำให้นักเรียนอยากมาโรงเรียน
ครับ ครับผม
ให้มาโรงเรียนแล้วก็มาแต่เช้า
ครับ
เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยก็จะจัดอาหารเช้าให้ตั้งแต่เช้านะคะตอนเช้านี่ไม่ได้กำหนดเวลา
ครับ
จนกระทั่งถึงเจ็ดโมงครึ่งนะคะเนื่องจากว่าหลังจากเจ็ดโมงครึ่งแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะ
ครับ เด็ก ๆก็เตรียม ขึ้นเรียน
เตรียมเตรียมเตรียมตัวที่จะ
ครับ
ไปทำกิจกรรมรักการอ่านค่ะ
อ๋อครับผม
นะคะในเมื่อทานอาหารเช้าแล้วมีความสุขแล้วเนี่ย
ครับ
นักเรียนก็จะไปเด็กโตนะคะเด็กป ห้า ป หก ก็จะไปจับคู่สอนน้องนะคะ
ครับ อ๋อ
สอนน้องด้วยอ่านเองด้วยนะคะผู้ปกครองก็มีความสุขค่ะ
ครับ
ประโยชน์ที่ได้จากโครงการนี้มีประโยชน์มากเลยค่ะ มีประโยชน์กับเด็กและผู้ปกครองมากเลยค่ะ ผู้ปกครองส่วนใหญ่แล้ว ตอนเช้าจะไม่ค่อยมีเวลาหาอาหารอะไรให้เด็ก และบางครั้งเด็กเนี่ยก็จะต้องมาทานพวกข้าวเหนียวไก่ทอดก็ไม่มีประโยชน์ หรือมาม่าก็ไม่มีประโยชน์ แต่อย่างนี้จะมีประโยชน์มาก แล้วก็เด็กเมื่อทานไปแล้วอิ่มและสมองก็จะสดใส มีสมาธิเรียนได้ดีขึ้นนะคะ
พอครับโครงการดีๆแบบนี้นะครับนอกเหนือจากการที่เด็กๆเนี่ยหนึ่งได้อิ่มท้องแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่ได้ประหยัดเงินแล้วยังส่งเสริมและพัฒนาอะไรให้กับเด็กๆอีกบ้าง
เป็นเรื่องชมรมค่ะ
อ๋อครับ
เป็นชมรมให้ให้นักเรียนเนี่ยรู้จักการทำอาหารที่มีประโยชน์
ครับผม
นะคะ ก็มีชมรม จัดทำอาหารเมนูตอนเช้านะคะเด็กก็มีส่วนร่วมเข้ามาในการปรุงอาหารนะคะก็จะมีนักเรียนเนี่ยเข้ามาเป็นชมรมนึงก็สิบคนนะคะ
ครับ ในการปรุงอาหารเนี่ยเหรอครับ ครับ ครับผม
ก็จะมาเรียนรู้การเมนูอาหารเช้า
ครับ
นะคะแล้วก็มาร่วมกับแม่ครัวค่ะ
โอ้โฮ
ก็เลยได้ประโยชน์ไปอีกประการหนึ่งนะคะในเรื่องของการรู้จักที่จะปรุงอาหารเอง
ต่อหนึ่ง ครับผม ครับผมครับ
นะคะ
ประโยชน์ที่เด็กๆจะได้จากโครงการนี้อย่างแท้จริงเนี่ยคืออะไรครับ
ประโยชน์ที่แท้จริงเลยนะคะก็คือได้การพัฒนาองค์รวมของตัวเขาตอนนี้เนี่ยนักเรียนมีความสุขแล้วก็มาโรงเรียนแต่เช้า
ครับผม ครับ ครับ สดชื่นขึ้น
เสร็จแล้วก็
ครับ
ทานข้าวเสร็จแล้วได้อ่านหนังสือ
ครับ
นะคะตรงนี้ค่ะสำคัญที่สุด
ครับ มาวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านผอ.มากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการเด็กยิ้มอิ่มท้องเรียกได้ว่าเห็นเด็กๆที่โรงเรียนวัดยานาวาเนี่ยเชื่อได้เลยครับว่าโครงการนี้ได้ผลจริงๆแล้วก็ดีกับเด็กๆจริงๆเพราะพวกเขาเนี่ยหน้าตายิ้มสดใสกันทุกคนเลยครับขอบคุณมากเลยครับผอ.ครับผอ.ครับว่าแต่ว่ามีโครงการพิธีกรยิ้มอิ่มท้องไหมผมหิวมากเลยครับผอ.ครับ
อ๋อมีแน่นอนค่ะ
ครับ ครับงั้นเดี๋ยวเราไปทานด้วยกันเลยนะผอ.
เดี๋ยวต้องไปทานลองชิมข้าวต้มของโรงเรียนนะคะข้าวต้ม
โอ้โหดีเลยครับผอ. ครับ
ข้าวต้มไก่ใส่เห็ดหอมค่ะ
โอ้โหเชิญเลยครับผอ.เชิญเลยทางด้านไหนฮะทางด้านนี้นะไปด้วยกันเลยครับเดี๋ยวผอ.ไปทานด้วยกันนะผอ.เชิญเลยครับคุณผู้ชมครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าถ้าหากวันนี้เราไม่เร่งช่วยกันปรับเปลี่ยนแก้ไขพฤติกรรมการบริโภคอาหารของเด็กๆให้ถูกต้องนะครับประเทศไทยของเราในวันข้างหน้าอาจจะต้องรับมือกับภาวะประชากรที่ขาดคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงส่งผลให้ประเทศชาตินั้นต้องสูญเสียคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจของชาติอีกด้วยครับและสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของผมในช่วงทีเด็ดกทมแล้วนะครับสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามโครงการไหนของเด็กๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครต้องกลับมาติดตามกันให้ได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ทางด้านนี้ค่ะค่ะ
คุณผู้ชมครับความรู้เปรียบเสมือนแสงสว่างครับที่นำทางให้ชีวิตของเราเจริญก้าวหน้าและจริงๆแล้วนะครับคนเรานอกจากในแง่ของการเรียนการศึกษาแล้วเราสามารถสั่งสมความรู้ได้ทั้งจากการฟังและก็การอ่านเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตามคุณผู้ชมอย่าหยุดที่จะเรียนรู้นะครับวันนี้ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำครับอมรีโนวาสวีทด้วยกลับมาเจอกันใหม่วันพุธหน้านะครับบ่ายสองโมงตรงที่โมเดิร์นไนน์ทีวีกับเรื่องราวของความเด็ดรอบเมืองไทยกับทีเด็ดเมืองไทยสวัสดีครับ